Could be the end of the world. I still be later on my own, wasting my life away. Could be the end of the world. I still be later on my
สวัสดีครับทุกคนนี่คือรายการโยชิทีวีนะครับ Welcome back มาเล่นเกม Jurassic Park นะครับนะวันนี้จะมาตัวเปิดสวนสัตว์กันอีกรอบหนึ่งนะครับแหมวันนี้แม่ง แหมเนี่ยคิดถึงทุกคิดถึงทุกคนมากเลยครับนะฮะไอ้นี่ save ของเราใช่ปะครับ แหมคอมพังนะครับไม่ได้ครับคอมพังนี่คิดถึงครับไม่ได้อัพแมวฮานะครับนะฮะอ่านะอัพแมวฮาทีนี่ฮากันตึมเลยครับนะฮะแหมเดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นนะฮะ อ่าเรามากันต่อเลยดีกว่ากับ Jurassic Park งานสวนสัตว์ของผมนะครับนะฮะโอเคก็ไปลง Windows อะไรใหม่อะไรใหม่มาไปล้างคอมมาก็นะฮะรู้สึกว่าวิดีโอเกมรู้สึกแปลกๆผิดปกตินะครับนะฮะไม่ต้องแปลกใจครับผมไปล้างคอมมามันก็ยังไม่ชินกับอ่า Windows ที่เขาเพิ่งมาให้คือ Windows เจ็ด นั่นเองนะคือ Windows เจ็ด ผมก็ชินแล้วแต่นี่มันแปลกๆนะครับนะฮะคือมันนะนะ Windows เจ็ด ก็มีหลายรุ่นนะนะทั้งรุ่นเอ่ออาเบเอออะไรเอ่ยนะครับมันมีด้วยเหรอวะรุ่นนี้เนี่ยอ่ะออกซะออกอ่ะ เดี๋ยวผมขอชินกับมุมมองอ่ะแป๊บนึงนะโอเค Jurassic Park อ่าจำได้ว่าตรงนี้เออมันเป็นเออตรงนี้อะไรวะ เออผมต้องลบตรงนี้ออกนะ ผมผมลบตรงนี้ออกลบตรงนี้ออกเพราะอะไรครับแม่งไม่ได้ติดกับถนน นะฮะลบออกกันเลยนะครับแม่งไม่ได้ติด เนี่ยผมลืม ลืมเบย ยังไงวะอ๋ออย่างนี้ เออผมเอ้า เราก็สร้างถนนเพิ่มนี่นะกูจะลบทำไมวะเนี่ย เออก็แค่เนี้ยเออมันจะไปยากอะไรวะทำเรื่อง ยากเป็นเรื่องง่าย
Message from Doctor Grant.
เอาดรแกรนด์สวัสดีครับไม่ได้เจอดรแกรนด์มากี่วันแล้วเนี่ย go to เลยครับไม่มีอะไรซื้อเลยครับตังค์ไม่มีครับมีอยู่กี่บาทวะเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบตอนนี้มีคนเข้าอยู่สิบเก้าคนคนเข้าชมสิบเก้าคนสัตว์ก็มี อยู่
Message from Doctor Grant.
ไม่ก็ นะสัตว์ก็มีอยู่สองตัวในในสวนสัตว์อะนะไอ้ดรแกรนด์นี่อะไรนักหนาวะเนี่ย โอเค อืมงบไม่มีแล้วเราต้องขึ้นราคานะฮะเราต้องขึ้นราคาอย่างรวดเร็ว อือหืออือหือ นะครับ มีความสุขใช่ไหมครับที่ได้เข้าห้องน้ำเนี่ยฮะ ดูแต่ดูหน้าแต่ละคนนี่เหลี่ยมหมดเลยโอ้เขาเขาฟรีด้วยเอ้ยเขาเราห้องน้ำเข้าฟรีครับเข้าฟรีไม่ต้องเสียตังค์เหมือนประเทศไทยแล้วเข้าห้องน้ำต้องเสียสิบบาทห้าบาทแหมไม่เอาไม่ดีไม่ดีคนเขายิ่งยิ่งปวดธุรกิจอยู่อุ้ยฝนตกชิบหายแล้ว เฮ้ยฝนตกทำไงดีครับอ้าวไม่มีร่มด้วยไม่ได้อัพ skill ร่ม <laughs> ตายแล้วเย่แล้วคือเกมนี้มันมีสูตรด้วยครับแต่ผมไม่ใช้สูตรนะครับเพราะผมก็ทำไม่เป็นนะครับ ทำไม่เป็นเออนี่นี่อ่าชื่อสัตว์ตัวนี้ครับมีคนบอกว่าพี่มันชื่อเออไทโนเอ่ออ่าไทโนทอสป่ะไทโนทอสทอแทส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 ตุงโป๊ะตุงโป๊ะตึงตึง <laughs> มาเป็นเพลงเลยครับ มัน ชื่ออ่าอะไรนะ
Message from the park administrator.
ไซรานอท็อปป่ะไซรานอท็อปป่ะผมขอเรียกว่าอีหลามอีแหลมนะกันหน้าตาก็แหลมอยู่แล้ว <laughs> เขาเรียกว่าอีแหลมนะ อ่า ตอนนี้งบก็เริ่มเข้าสู่ ตังเรา ตอนนี้ก็มีคนเที่ยวสวนสัตว์อยู่ยี่สิบเอ็ดคนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ อ่า เดี๋ยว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 ต้องให้
Hello.
บินเลยครับพี่ ผมจะ อ่า Giant to the fly กด L นี่อะไรวะเนี่ย เอ้ย จะบิน อือหือ คือเฮลิคอปเตอร์เนี่ยผมบอกไว้แล้วมันสามารถฮิวสัตว์ได้ อย่างเช่น การเพิ่มวัคซีนให้สัตว์นะฮะ วัคซีนให้สัตว์แล้วก็ต่างๆนานา อ่า ตัวไหน เดี๋ยวผมขอลองฉีด บอมบอสสิบสี่นาฬิกา แปดนะครับแปดแปด ไม่มีตัวไหนเจ็บป่วยเลยนะ โอเค
Returning to base.
คือเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเราต้องจะเป็นเราต้องใช้อย่างอย่างมากเลยนะครับนะ ซึ่ง ยิ่งมีเยอะๆเนี่ยก็ยิ่งดีนะครับ เพราะว่า บางครั้งเนี่ยไดโนเสาร์เนี่ยถ้าเรามีฮออยู่แค่ลำเดียวเนี่ยมันจะไม่พอนะครับนะให้เปิดสวนสัตว์เยอะๆนะฮะคือแนะนำว่าให้เปิดหลายๆจุดเลยเนี่ยให้เปิดให้ให้สร้างหลายๆจุดเลยนะครับอันนี้ผมสร้างไว้สองจุด อันนี้สำหรับพวกกินเนื้ออ่าอันนี้สำหรับพวกอ่า เอ๊ะอันนี้พวกกินพืช อันนี้พวกของกินเนื้อนะฮะเพราะว่าทำไมครับกินเนื้อเนี่ยมันจะดุร้ายนะครับนะก็คงรู้ว่าเป็นสัตว์ที่กินเนื้อนะครับแล้วก็เป็นสัตว์ที่แบบว่าชุนเฉียวอารมณ์ได้ง่าย
Message from Doctor Grant.
นะครับนะส่วนไทแรนอท็อปนี่ก็เออไทแรนอท็อปนี่อะไรในไอแลบเนี่ยครับนะฮะตาก็ไม่เปิดนะ อ่าแล้วก็แกรนลืมอ่านข้อความลืมบรรยาย โอ้รู้สึกว่าฉันรู้สึกว่า คุณเริ่มสนุกกับไดโนเสาร์แล้วใช่ไหม
What are your instructions?
อันนี้เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ อ่าอินอินอินโทรไปขายทิ้งเถอะครับตรงนี้ขอเอาเงินเข้ากระเป๋ากัน ง่า เราจะสร้าง ไดโนเสาร์อีกตัวเข้ามานะครับ
Great to see you again. Yeah.
เป็ด อายุประมาณหนึ่งปีนะครับนะฮะ คือแน่นอนสัตว์ก็มีเจ็บไข้ป่วยเหมือนกันนะครับนะฮะก็คงไม่มีเลี้ยงไปตลอดชีวิตหรอกนะครับนะฮะ รู้สึกว่าคนก็เริ่มมาเยอะแล้วนะครับ อ่าเข้ามาเยอะแยะเลยนะฮะ โอเครู้สึก skill เราเสร็จยังวะ
Hello.
อ่าแบบอ๋อยังยังยังไม่เสร็จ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  สิ่งแรกที่ผมจะทำก็คือเอาร่มให้ คนก่อนเลยนะครับอุ้ยตายแล้ว พื้นดำ
Can you look after this while I get a soda?
เอาคนงานออกไปอีก
Good.
อืม ทำไมผมต้องเอาคนงานออกไปอีกนะครับเพราะว่าดูพื้นนี่ครับมันดำนะฮะซึ่งแน่นอนสองคนดูแลไม่ไหวแน่นอนนะฮะ อันนี้ก็เป็นสวนสัตว์ที่เปิดครั้งแรกอ้า เจ้าตัวใหม่ออกมาแล้วเจ้าตัวใหม่ออกมาแล้วเร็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 วไอ้นั่นวิ่งทำไม มันมีอะไรให้นาวิ่งหนี อืม คิดถึงนะครับเนี่ยไม่ได้ cast เกมนานเลยตอนนี้เกมก็หาหมดแล้ว พอดีมันดีนะครับที่เขาลบแค่ไลท์ซีนะไลท์ซีนี่แบบว่าเกมเยอะนะเกมเยอะกว่าไลท์ดีนะไลท์ดีนี่เกมอยู่ครบ Steam ก็อยู่ครบแต่ข้อเสียคือต้องต้องลง Steam ใหม่นะครับเพราะว่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> งานก็ลงใหม่ๆไปเถอะนะ พวกเอาอะไรออกออกมั่งก็ได้มั่งนะฮะ พวก add-on Garry's Mod GMod เนี่ยก็ต้องทำใหม่ก็ต้องนะเลื่อนหนังเลื่อนเลื่อนซีรีส์หนังอ่า Devil Far Cry ไปก่อนนะครับนะช่วงนี้ก็ถ้าปิดเทอมเนี่ยก็เดี๋ยวหาวันว่างมาสร้างอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็ปิดเทอมสองเนี่ยเทอมเทอมใหญ่เนี่ยนะคืออาจจะไม่ค่อยอยู่นะครับ เพราะว่าต้องไปฝึกงานตลอด ตลอดทั้งปิดเทอมนะฮะ ก็คือไม่ได้ไม่ได้หยุดเลยครับนะ อ่าผมอาจจะมาอัพคลิปเป็นบางบางครั้งครั้งคราวๆนะครับยังไม่เลิก cast นะครับนะยังไม่เลิก cast นะไม่ต้องห่วงนะครับแล้ว cast ตอนแต่งงานครับ <laughs> แล้ว cast ตอนแต่งงานครับ มีลูกแล้วก็เลิก cast ครับเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกตามรอยพ่อโตมาพ่อหนูอยาก cast เกมพ่อไงเฮ้ย
Hey.
อ่าเรามีล่มอันนี้อะไรเนี่ย แคชเชียร์
Message from Doctor Grant.
แล้วตกแรนอะไรเนี่ยจอห์นจอห์นแฮมมอน
What are your instructions?
โอ้จอห์นแฮมมอนจอห์นแฮมมอนคือใครจอห์นแฮมมอนคือผู้สร้างไดโนเสาร์นั่นเองนะครับถ้าใครดูหนัง Jurassic Park ก็คงรู้ว่าจอห์นแฮมมอนคือใครนะฮะคือใครคือเขาเป็นอะไรนะครับอืมตรงนี้เออเดี๋ยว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 ซื้อก็ซื้อไม่ได้อาจจะแบบเสียตังค์ฟรีเลยกูอ่ะแบะแบะเข้าไปเฮ้ย อะไรอ่ะ
We'd like to discuss your performance.
เสร็จแล้วหรือ
Message from the park administrator.
ห้าร้อยโอ้ยถูกว่ะอ่าโอเคเรามีสัตว์เลี้ยงนะฮะสัตว์เลี้ยงอยู่ซึ่งยังไม่มีตัวไหนป่วยนั่นเองเลยนะครับนะโอเคเออเราจะสร้างกรงดีไหมเนี่ยตอนนี้งบก็ยังไม่มีด้วยนะฮะก็ part นี้ก็คงเอารอบๆไปก่อนนะครับนะฮะตรงนี้มีเกาะโอเคจะได้ลมพายุมาอะไรเนี่ยมันจะได้ขึ้นทำให้แบบว่าถ่วงเวลาให้มันลมเนี่ยอ่อนแรงลงพอมันลงมามันก็เพิ่มขึ้นมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์เน้นๆเลยนะครับเนี่ยโอ้โหไม่เก่งวิทยาศาสตร์แต่กูดูสารคดีบ่อยแล้วเว้ย <laughs> อ่าอย่าหาอย่าหาผมว่าดูการ์ตูนอนิเมะเดลจินนะครับนะไม่ไม่ได้ครับไม่ได้ผมก็ดูสารคดีเหมือนกันนะสารคดีปิกาจูจับซาโตชิมาซ้ำ <laughs> อู้อ่าเสียงเฮลิคอปเตอร์แบบนี้นี่คือกำไรกำลังจะมาเดี๋ยวดูนะครับลงจอดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นจับตาดูให้ดี
Message from Doctor Grant.
แบะ แบะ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  มีแค่เนี้ย ให้ดรแกรน ทำไมดรแกรนนี่
You should conference us immediately.
จูจี้จู เออ กูรู้แล้ว นี่ก็จูจี้จูจัดรอบมาก
Urgent message from John Hammond.
เฮ้ย ปลดล็อกได้แล้ว เย้ ปลดล็อกได้แล้วครับท่านผู้ชมครับ ปลดล็อกได้แล้ว เอาแล้ว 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 เอาตรงไหนดีครับ อาจจะเจอทีเร็กก็ได้นะครับนะฮะ อาจจะเจอไอ้เจ้าปากเป็ด ไอ้ปากยาวนะครับนะฮะ ในภาคสามคงจะรู้มันคือตัวอะไร มันดุร้ายมากเลย ดุกว่าทีเร็กอีกนะครับนะ เห็นเขาบอกกันอยู่นะครับ โอเค ปลดล็อก อัยการ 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 เพราะว่ามันชื่ออัยการน่ารักดี ไป ไปสำรวจตรงนี้เลย ไป โอ้ เอาแหล่งตรงนี้ก่อน โอ้ โอ้ my god เดี๋ยวผมจะสร้างทางเดินไว้ตรงนี้ก่อน อ่า ทางเดินนี่กี่บาทวะเนี่ย โอ้ย ห้าสิบบาท ไว้ถูก อ่า สร้างไว้ประมาณนี้ แบะเข้าไป นะ แล้วก็ต้อง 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 ก็ต้อง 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 ก็ติดอ่างแล้วกู แล้วก็ ก็ ก็ต่อ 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 งบหาย อะไร
What should we do about this?
เฮ้ย ได้อะไรมาครับ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เรามีแล้ว ขายทิ้ง ตกใจเลยว่าตัวอะไรครับ มีใช่ ปะเรามีอยู่ใช่ปะ
Great to see you again.
อ่า มี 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 อ๋อ มีแล้วขายทิ้ง ไอ้นี่สองดาวเลยนะมึง อะไรเนี่ย คุณจอห์นแฮมมอนด์ เอ้ย เกือบเอาตรงนี้เราจะสร้างเป็นที่แหล่งใหม่นะครับ ก็คือศูนย์แฮมเบอร์เกอร์ Burger here's Burger here's yeah Burger here's I not you one here อ่า ต่อไปก็เป็นที่นั่ง ที่นั่งไม่มี อ๋อ มีถังขยะ ถังขยะ โอ้ มีทั่วทุกที่ วางเบย เยี่ยมเบย อ่า ร้านแถมด้วยเป็นปลายขึ้นราคาครับ โอ้จะ เฮ้ย ตังค์เพิ่มตั้งห้าพันแล้ว เรามัวทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ นี่เลย น้ำพุยังไม่มี <laughs> โอ้ย อนาถาวาลานี้ <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็มีดาวหนึ่งดาวและสวนสัตว์ อ่า มีบ บอกแล้วผมมันมีบ ไอ้นี่ต้องการจะนอน โอเค ปล่อยให้มันนอนไปครับ นะฮะ โอเค ผมจะสร้าง จะสร้าง สร้างอะไรดีอะ เอ้ย เจอ เฮ้ย อย่าลบ อย่าลบ อื้อหือ เกือบไปละ เกาะก็ยิ่งเล็กๆ
Message from Doctor Grant.
ดอกเตอร์แกรน อะไร ดอกเตอร์แกรน เฮ้ย ได้ทอง หูขายก็แปดพันอย่างเงี้ย ไม่ขายนี่อยู่ไม่ได้เลยครับเนี่ย งบหายอยู่เนี่ย ต่อไปก็เป็นสัตว์กินเนื้อเลยครับท่านผู้ชมนะครับ เอาละภาคนี้เราได้เจอกินเนื้อแบบ คือเสียงกูโคตรโหดเลยสัตว์ใครก็จะกลัวกูเนี่ยเป็นรอดอนเนี่ยไอ้เหี้ย สัตว์กินเนื้อต้องอยู่ใกล้ๆภูเขา เพราะว่าเวลาโดนพายุให้มันตายให้มันให้มันตายก่อน <laughs> กรงสัตว์กินเนื้อก็คงประมาณนี้ นี่ สัตว์กินเนื้อก็คงไม่ต้องกว้างอะไรมากมาย นี่ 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 อ่าแค่นี้พอ แม่งงั้น งบหายไปเยอะเลยครับ หายแบบ โอ้กูต้องลบ กูต้องลบซะ ไอ้นั่นใครเนี่ยเดินมาเนี่ยทางมันขาดครับพี่ เดินมาดูทางหน่อยนะ อ่า นี่ แล้วไอ้ที่สร้าง ไอ้ที่สร้าง ไอ้ที่สร้างไดโนเสาร์นี่มีตังค์พอปะเจ๊เปะพอด้วย เอาแล้วครับ
Ladies and gentlemen, don't get left out in the rain. Official Jurassic Park Gale Force umbrellas are now available at the park entrance.
แบะ อ่า ใช้สมาธิในการสร้าง แบะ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  แบะ
I'm sorry, but you can't afford that.
ไอ้เหี้ยงบไม่พอ เฮ้ย อะไรอ่ะ อัยการ น้ำพุ น้ำพุ โอ้โห แม่งแพงอ่ะ ขายแพงมากเลยอ่ะ งบหายหมดแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย มีอยู่กี่บาทเนี่ย มีเห็นไหมเนี่ย เอาละ เรา <laughs> เราสร้างกรงได้แต่เราไม่มีงบสร้างไดโนเสาร์ครับ ท่านผู้ชมครับ อ่ะ ตรงนี้เป็นไรอ่ะ ตรงนี้เป็นไรอ่ะ วิ่ง
Message from Doctor Grant.
ด็อกเตอร์แกรนอีกแล้ว เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เจเด้ สามดาว สามดาว แต่ว่าขอก่อนนะครับ ของงบนะ ของงบก่อน ของงบก่อนนะ ของงบก่อนนะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมีงบเดี๋ยวมาสร้างใหม่อีกที นะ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 
Great to see you again.
เอาละครับ ตัวกินเนื้อมีไหม ไม่มี ไอ้กูขายทำไมเนี่ย <laughs> ตัวกินเนื้อ เออ สร้างไว้ก่อน เออ สร้างไว้ก่อน เป็นตัวกินเนื้อ สร้างไว้ก่อนนะ อ่า สร้างไว้ก่อน ก็ถือว่าดีคุ้มค่ากับชีวิตนะ เออ มีตังค์อัปเกรดได้แล้ว
Good to see you.
อ่า เอานี่เลย
Uh-huh.
อืม เฮ้ย อะไรเนี่ย ดวงตาเดี๋ยว สามารถมองได้ ไอ้นี่บอลลูนนี่คือรถใช่ป่ะ โอเค ถ้าเรา ถ้าผม ถ้าผมมีงบเยอะๆเนี่ย ผมจะเปลี่ยนสวนสัตว์เป็นแบบบุกเบิกเลย คือแบบ เนี่ย เหมือนหนัง Jurassic Park อะ ที่แบบว่าภาคไหนอะ จำภาคไหนนะ น่าจะเป็นภาคสองหรือ ภาคสองหรือภาคแรกนะ ไม่ก็ภาคสามนะ ที่แบบว่าเราสร้างกรงใหญ่ๆไว้ให้กับไดโนเสาร์ให้มันอยู่ร่วมกัน ให้มันอยู่ร่วมกันเลยนะ แล้วเราก็สร้างศูนย์อยู่ข้างนอกโกนอก นอกรั้วนะฮะ ก็เหมือนตามหนังนะฮะ แต่ว่าไม่รู้จะ work เปล่านะครับนะฮะ นี่ก็คือ เอ่อ มุมมองในการสร้างสวนสัตว์ของผมนะฮะ ก็คือแบบว่าเอาเหมือนในหนังนะ แต่ว่าเราจะขอบเขตหน่อย เพราะว่า เราจะแบ่งเป็นโซนโซนโซนเข้าไปนะครับนะฮะ ก็คือจะให้เอารถเข้าไปถ่ายในกรง ซึ่งไปแบ่งแบ่งโซนเป็นพวกกินเนื้อ กินเนื้อระดับต่ำถึงสูงกับกินพืชที่มีค่าอันตรายถึงสูงถึงต่ำนะฮะก็คือก็ห่วงความปลอดภัยในด้านด้านนี้ของของประชาชนด้วยนะครับนะไอ้เฮียไม่เป็นนายกไปเลยว่าไอ้สัตว์เอ้ยแม่งเอ้ยประชาชนนี่เอาละกำไรเข้ามาแล้ว ดูครับเสียงเบะเบะเบะ เบะ เบะ แหล่งสำรวจเป็นไงบ้าง <laughs> แหล่งสำรวจเป็นไงบ้างจ๊ะ ซื้ออีกได้ปะเนี่ย อ่าสามตัวนี้ก็เริ่มอยู่ดีกินดี เยี่ยม
Message from Doctor Grant.
ดอกเตอร์แกรนอันนี้ เฮ้ยนี่มันตัวอะไร เจเด อีกแล้ว เอาเลยพี่ เอาเลย great นี่ great เยี่ยมนะเยี่ยมมันไม่ได้ไม่ด่าไม่ได้กระด่ากูว่าเยี่ยนะมันด่าว่าเยี่ยมนะครับ อันนี้คือสัตว์พวกจำพวกจำแนกกินพืชใน ระดับปานกลางมั้ง น่าจะปานกลาง ส่วนนี้ก็เป็นระดับ เล็กเล็กสุดไอเนี้ยเป็นระดับที่ใหญ่โคตรๆเลยโคตรพ่อโคตรแม่เลยครับนะ เออผมอยากได้ไดโนเสาร์คอยาวชื่อว่าอะไรนะไทแรนโนซอรัสป่ะ ไทแรนโนซอรัส มันทีเล็กนี่หว่า <laughs> ที่จริงอ่ะก่อนที่ผมจะดู Jurassic Park เนี่ยผมบอกเลยมีเรื่องหนึ่งที่มาก่อน Jurassic Park นะคือเรื่อง Carnotaurus คือเรื่องเนี้ยแม่งแม่งหลอนแม่งหลอนชี้เชี่ยครับ คือในเรื่องเนี่ยจะเป็นแบบ คล้ายๆ Jurassic Park แต่ว่า จะทดลองตัวไอตัวทีเล็กทีเล็กนะทีเล็ก คือในหนังเนี่ยคือแบบว่าในหนังเนี่ยคือเป็นหนังที่เป็นยุคเก่าอ่ะก็คือดูแล้วว่าแบบ อ่ะนะไอพวกเวลาเลือดสาดอะไรเนี่ยแม่งจะเห็นเป็นเส้นๆเนี่ยแบบอีแม่งอยากแย่ตอนนี้ก็ยังดูอยู่ คือเป็น หนังที่แบบว่า เก่ากว่า Jurassic Park อีกเนี่ย
Message from Doctor Wu.
ด็อกเตอร์ Wu โอ้ thank you คือใครที่ดูเรื่องนี้เนี่ยว่างๆเนี่ยคงหาแผ่นซื้อไม่ได้แหละไอ้เรื่องนั้นน่ะเพราะเป็นหนังที่แบบ เกือบเกือบยี่สิบปีอะ เกือบเกือบยี่สิบสิบสิบห้าปีอะ คือแบบ รุ่นพ่ออะ <laughs> นะรุ่นพ่อ นับไปเลยรุ่นพ่อวันไหนนับไปเลยรุ่นพ่อใครมีพ่อแก่ๆเยอะๆนี่ก็นับไปเลยพ่อพ่อรุ่นไหน
Message from Doctor Grant.
เอาแล้วมีการสู้กันแล้วครับอ่าเป็นการชิงว่าใครจะเป็นหัวหน้าฟลอย เอ๊ะทำไมไอ้นี่มัน มันเริ่มง่วงนอน มันเริ่มง่วงนอนโอเค
What would you like us to do?
อะไรเนี่ยเอ้ยนี่อะไรเนี่ย ไอ้นี้มีแล้วอยากได้ตัวกินเนื้อมากอะครับผมรู้งี้ไม่น่าขายทิ้งเลย ไม่มีความน่าสนใจอะไรเลย เออไอ้นี่ก็น่าสนใจอยู่นะแต่ไม่เอา
Message from Doctor Grant.
ดรแกรนอีกแล้ว ดรแกรนนี่ส่งบ่อยนะ อ้าวตัวนี้ดีไหมเนี่ยเอ้ยตัวนี้เราเอาไปยังวะ เอ้ยกี่บาทเนี่ยกี่บาทเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อนกี่บาทกี่บาทสี่พันแปดเลยแหละ เอาไงดีซื้อดีไหม อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
No problem.
No problem อ๋อ ราคาขาย สี่พันแปดร้อย ตกใจเลยว่า เสียตังค์ในการ อื
Great to see you again.
มแม่งสักขนลุกเลยกู ตอนนี้ยังไม่มีไดโนเสาร์ กินเนื้อ กิน รอกินเนื้อมา ตอนนี้เราต้องดูไอ้สามตัวนี้ก่อนมีตัวไหนเจ็บไข้ป่วยอะไรหรือเปล่า รู้สึกจะไม่มี โอเค คือคลิปนี้จะสาระหน่อยครับ ไม่ใช่แบบ
Hey.
งมงายเหมือนคลิปก่อนๆละ ก่อนนี้แบบว่าเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะฮะ ส่วน อ่า โพนี่ให้นะครับนะ เล่นใหม่ตั้งแต่ต้น <laughs> โอ้ตายแล้ว ไม่ได้เลยเนี่ย ก็มีคนเข้ามาในสวนสัตว์เราแล้ว เดี๋ยวผมขอดูแลบก่อน
Things are good.
จะเสร็จแล้ว เราจะสร้างน้ำพุเพื่อให้คลายร้อนนะ ช่วงนี้แน่นอนประเทศไทยแม่งร้อนมากเลย นั้นร้อนโคตรพ่อโคตรแม่ไม่รู้มันจะร้อนไปทางไหนนะครับ
Message from Doctor Wu.
ดอกเตอร์วูเฮียอะไรอีกนะครับ ไอ้สัตว์เอ้ย เออ อะไรครับ อ๋อ ขอบคุณครับ เสร็จแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับ ผมไม่ได้ด่าพี่เลยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ด่าเลยนะครับ จริงๆนะ ครับ ไม่ได้ด่า
Welcome back.
Urgent message from Doctor Wu.
อ่า ขอบคุณดอกเตอร์วูมาก อ่า สิ่งที่ผมต้องการก็คือไวรัส ไวรัสก่อนดีไหม เอานี่ก่อนดีกว่า อันนี้น่าจะราคาแม่งแพงโขกเลยสัตว์ เอาอะไรดีอะ เอากล่องของขวัญนะกัน
Great.
อ่า อันนี้อะไรเนี่ย ดู อัปเดต
Can you spare a minute to look at this?
อัปเดตแล้ว อ๋อ ได้เวลาสร้างแล้วครับ น้ำพุ น้ำพุ
Message from Doctor Grant.
น้ำพุอยู่ไส <laughs> คลายร้อน
Okay.
เอ้ย นี่อะไรเนี่ย งาแลมโบ อ่า หลายจุดเลยกู แบะเข้าไป เอางบพอไหมเนี่ย ไม่พอแล้ว
Hello.
ทุกคนต่างมีความสุข ผมก็รู้สึกมีความสุข แต่ถ้าตังกู หมดเมื่อไหร่นี่กูมีความทุกข์เมื่อนั้น
What should we do about this?
เชเด้ ขายจ้ะ ขอบคุณดรกรันมาก
Message from the park administrator.
อะไรครับคุณเจน เจนพาวเวอร์ Powerless โว้โว้ โว้
Great to see you again.
มัน Linkin Park แล้ว Powerless ต้องเพลงนี้ เพลงอะไรวะ อาเบะ เบะ โอ้ รู้สึกยังมีคนอยากมีคนหาคู่อะ รู้สึกไงบ้าง
Hi.
อะไรมาห้องมาให้อะไรกับกูเนี่ย กูไปรู้จักมึงที่ไหนเนี่ยฮะ เฮ้ย ตังตั้งหมื่นกว่า ปลูกหญ้าปะการังเลยครับ พี่น้องชาวใต้ครับ เฮ้ย พี่น้องชาวไทย ขอโทษ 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 เดี๋ยว เดี๋ยวคนใต้เล่นกู <laughs> เดี๋ยวคนใต้เล่นกู โอ้ยออกมาเถอะครับพนักงาน
Good choice.
จงออกมาให้กระนำ คุณจะรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกผ่อนคลายอย่างแรง ตรงนี้ไม่มีใครมา ทำไมก็ไม่รู้ แหม การดูไดโนเสาร์นี่มันไม่ได้ดูกันง่ายๆหรอกครับเนี่ย รู้สึกสวนสัตว์นี้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่า สิ่งที่ ผม
Things are good.
โอ้สร้างยังไม่เสร็จอีก เฮ้ย อืม ต่อไปผมจะสร้างนี่นะครับนะ สร้าง เอ่อ
Message from Doctor Grant.
ดอกตอกแลนขัดอีกแกกูกำลังจะนึกเลย อันนี้ เอ้ย นี่ตัวอะไรอะ ระดับปานกลางด้วย ว่าขายก่อน ขายก่อน ขายก่อน ขายก่อนนะ เออ ขายก่อน อ่ะ เอางบ เอางบประมาณก่อน เอางบเข้าตัวก่อน
Great to see you again.
ช่วงนี้เอางบเข้าตัวก่อนนะ โอ้ เอ้ย เดี๋ยวตาตัวนี้ไปใส่ตัวพวกนี้ดี ก็คงจะไม่ดีนะ ก็คงจะไม่ดีเลย เดี๋ยวพวกนี้น่าคงอยู่ใน เดี๋ยวมีสักวันที่มันต้องตาย รู้สึกว่า ไม่มีอะไร ตกใจเฉยๆ อืม
Message from John Hammond.
เฮ้ย จอห์นแฮมมอน go to why is it not my โอเค
Urgent message from John Hammond.
จอห์น อะไรกับกูนักหนา ใจเย็นๆก็ได้ มึงไม่ต้องรีบ อ๋อ เราได้ดาว เฮ้ย ได้ดาวเพิ่ม ขอบคุณจอห์นแฮมมอนมากเลยครับ เฮ้ย ตายเหรอ ตกใจ มึงนอนกู ไอ้นี่ก็วงนอน อ่ า
How can I help?
ไอ้นี้ดูประวัติแล้ว บลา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  ยังไม่ท้องนะครับ อ่า ตัวนี้ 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 ไม่เอาดีกว่า ไปเลี้ยว ไปเลี้ยว เย่เลี้ยว ไตเลี้ยว ไม่อยู่เลี้ยว
We'd like to discuss your performance.
อะไรของคุณครับ
Hey.
นี่ก็สร้างช้าจัง เฮ้ย นี่ไงเสียงกำไรมาแล้วเนี่ย อ่า เสียงกำไรที่ช่างไพเราะอ่ะ แบะเข้าไป แบะ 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 มันมากันแค่นี้วะ โอเค ขอตัวก่อนเลยครับ บ๊ายบาย
อะไร มันคืออะไร งง มันขยับเองได้ หมุนได้ด้วย งง ไอ้ไม่เข้าใจ หมุนอีกรอบ มีสปินลาว แมวราว โอ้ เมา เมาแล้วจ้ะ เมา ยัง ยังไม่ ยังไม่หยุด นะ ยังหมุนนะหมุนนะหมุนนะหมุน